ไก่ย่างสูตรเด็ดกลิ่นหอมตะไคร้ เนื้อนุ่ม หวานกลมกล่อม ของอร่อยที่ต้องลอง ไก่ย่างของอร่อยริมทางบริเวณสะพานยาวคลองบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดตราด เลยสะพานมาก็จะเป็นจุดจอดรถนะคะ ที่หลายๆคนต้องจอด แวะซื้อไก่ย่าง ร้านไก่ย่างพันข้าวเหนียว ของคุณวัชระศรีมาก เจ้าของร้านที่ไม่ใช่คนในจังหวัดตราด แต่ว่าหาเคล็ดลับมาปรับปรุงสูตรหมักไก่ให้เข้ากับคนในจังหวัดตราด จนได้รับกระแสตอบรับที่ดี ซึ่งคุณวัชระได้เล่าให้ฟังว่า แต่เดิมตนเองนั้นขายไก่ย่างอยู่ที่กรุงเทพ ได้สูตรมาจากครอบครัวจากจังหวัดขอนแก่น ก็นำมาปรับสูตรเรื่อยมา จนตั้งใจมาขายในจังหวัดตราด ก็ปรับสูตรให้เข้ากับคนในพื้นที่ ซึ่งจะเน้นความหอมของเครื่องสมุนไพร เน้นตะไคร้ พริกไทย และรากผักชี และเน้นให้มีรสหวานกลมกล่อม หมักไก่ทิ้งไว้แล้วก็นำมาย่าง ขั้นตอนการย่างนั้นนะคะ ก็จะพิถีพิถัน เรื่องของการควบคุมไฟ ถ่านต้องได้ที่ เน้นที่ความแห้ง หอม และนุ่มของเนื้อไก่ หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ ว่าลูกค้านั้นชอบแบบไหน ก็จะย่างให้ลูกค้าตามความชอบ รวมถึงน้ำจิ้มของทางร้านนะคะ ก็เป็นสูตรเด็ดที่มาจากที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ คุณวัชระได้กล่าวอีกว่าตนเองนั้นได้เริ่มตั้งต้นขายไก่ย่างในจังหวัดตราดได้หนึ่งเดือน หลังจากนั้นนะคะก็เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตนเองก็ต้องปิดร้านไปสองเดือน และเริ่มมาขายได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันที่ผ่านมานี่เองค่ะ ลูกค้ายังให้การตอบรับที่ดีมาก ถึงช่วงนี้จังหวัดตราดจะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ แต่ปรากฏว่าไก่ย่างขายดีแล้วก็หมดเร็ว วันหนึ่งจะขายอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัว ตัวละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท และจะมีแบ่งขายเป็นครึ่งตัวก็มีค่ะ เป็นน่องอย่างเดียวก็มี แต่ที่ลูกค้านิยมซื้อนะคะ ก็จะมาซื้อเป็นตัว หรือลูกค้าบางคนมาก็เหมาไปเกือบหมดเตาเลยก็มีค่ะ ส่วนสำหรับท่านใดอยากจะลองชิมไก่ย่างเนื้อนุ่มหอมตะไคร้ เครื่องสมุนไพร รสชาติหวานหอมกลมกล่อม ก็ไปลองกันได้นะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึงประมาณ สิบห้านาฬิกา บางวันไก่ขายหมดเร็ว เที่ยงกว่าๆก็หมดแล้วนะคะ และนอกจากนี้ทางร้านนะคะก็ยังมีบริการส่ง Delivery ในตัวเมืองตราด วันเสาร์และวันอาทิตย์ สามารถโทรสั่งกันได้ค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หก หนึ่ง หก สอง เก้า ร้านไก่ย่างพันข้าวเหนียว
ตรงนี้เริ่มมาตั้งแต่ก่อนโควิดหนึ่งเดือนนะครับผม แล้วก็หยุดโควิดไปประมาณสองเดือน แล้วก็เพิ่งเริ่มมาขายใหม่ได้ประมาณยี่ ยี่สิบวันนะครับ สูตรหมักไก่ก็ มันเป็นไก่สูตรที่บ้านนะครับ เป็นสูตรที่บ้านที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็ดัดแปลงสูตรมาเรื่อยๆ ก็เพิ่มเป็นรสชาตินะครับผม ความหวานแล้วก็ความกลมกล่อม อาจจะมีหอมๆบ้าง พวก ตะไคร้ พวกพริกไทย พวกเม็ดผักผักผักชีอะไรประมาณนี้ครับผม ย่างนานครับ ประมาณสองชั่วโมงครับผม โดยโดยประมาณสองชั่วโมง ไฟนี่ สำคัญเลยครับ ถ่านนะครับผม เราต้องอัดถ่านให้ได้ครับ เอาถ่านให้ติดหมดทุกก้อนนะครับผม แล้วก็อัดอัดอัดลงไปเสร็จปุ๊บก็มาเช็คอุณหภูมิอีกรอบนึงว่ามันได้ไหม ถ้าเราอัดถ่านดีๆ สามารถย่างได้ถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับผม จุดเตาครั้งหนึ่งครับ ขายไก่ตั้งแต่นั่นเลยครับ ออกจากเรียนมาปุ๊บก็ขายไก่เลยครับ พ่อพ่อกับแม่พาทำ ก็ขายมาเรื่อยๆครับผม จนถึงทุกวันนี้ครับ วันหนึ่ง วันหนึ่งเรา สั่งไก่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบตัวได้ครับ แต่เวลาเราขายออกจริงๆก็อยู่จะอยู่ประประประมาณห้าสิบหกสิบอะไรประมาณนี้ เปิดร้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับผม จนถึง บ่ายบ่ายสามโมงครับ หมดครับ บางวันก็หมดก่อนนะครับ ประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งหรือว่าบ่ายโมงก็หมด ตัวละร้อยสี่สิบครับ พิเศษที่ร้านเหรอครับ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็ อ่าจะแห้งลูกค้าอยากทานแบบไหนเราก็จะจัดหาให้เลยครับผม อยากทานนุ่ม อยากทานแห้ง อยากทานเกรียมอะไรประมาณนี้ครับผม อ๋อ น้ำจิ้มก็ทำปกติครับผม เป็นสูตรที่ที่บ้านเหมือนกันนะครับ อ่าเน้น
การหมักไก่
ใช่ครับผม การการหมักแล้วก็กิน แล้วก็ไปเน้นอีกทีก็คือเป็นน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มจะมีรสชาติหวานเหมาะเหมาะกับคนพื้นที่จังหวัดนี้ครับผม ผมว่า ในมุมที่ผมมองเนาะ การค้าขายเนาะ ฟ้าฝนมันไม่เป็นเป็นอุปสรรค สำหรับเราหรอก
ก็คือขายได้
ขอ ใช่ครับขายได้
อาจจะมากกว่าด้วย
ใช่ครับผม บางทีคนเขาขี้เกียจลงเขาเข้าเขาไม่เข้าไปนู่นเขาก็จอดแวะเรา ใช่ครับ มีไก่มีข้าวเหนียว แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์เราจะมีบริการส่งครับ ลูกค้าก็ผล ตอบรับถือว่าโอเคนะครับ โควิดมีโควิดมีอะไรมา ลูกค้าก็มาซื้อเหมือนเดิม เพียงแต่เรากลัวเราก็หยุดไปเฉยๆ ยกยกตัวบางทีเขาก็เหมา เนี่ยอย่างย่างอยู่อย่างเงี้ย ตัวไหนสุกบ้างเขาก็เอาหมด ไก่เราก็หมักทิ้งไว้คืนนึงเช้ามาเราก็มาขายเลย ไก่เอาไว้นานไม่ได้ มันจะส่งกลิ่น หมดทุกวันต้องเคลียร์ออกทุกวัน